นี่อ่ะเจ็ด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  อย่าดึงไหมล่ะเฮ้ยเผลอบ่ได้เลยนี่ หมวกกันผมน่ะหมวกใส่ผม <coughs> เก็บผมอ่ะเวลาเราอาบน้ำน่ะมันจะเปียกนางเก็บผมให้เรียบร้อยแล้วยายอย่าดึงอีกนะ เข้าใจบ่ คนสวย ไหนดูนะเจ็บเจ็บ ไหนดูดิ ไหนมือข้างไหนมือข้างไหน มือข้างไหนซนน่ะฮะ ไหนมือข้างไหนซน มือข้างไหนซนเอามานี่ดิ มาอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำจ้ะเช้ามืดก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน มีบ้างจ้ะดู คุณยาย วัย97เหมือนเด็กค่ะทุกคนค่ะเหมือนเด็กเล็กเลยเหมือนเด็ก ขวบ2 ขวบนี่เองจ้ะ เพราะว่าท่าน อัลไซเมอร์ 100% แล้วเนาะ ไม่รู้อะไรแล้วจ้ะ อีกอย่างหนึ่งท่านไม่พูด เราจะทำอะไรเราได้แต่เดาเอาอย่างเดียว ทำอะไรแล้วก็เดาเอาแล้วก็สังเกตทุกๆวันเอาแล้วก็ ทำอย่างนั้นเอาค่ะ อย่างเวลาอึเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูว่าแต่ละวันท่านอึเวลาไหนนะจดจำเวลาเอา แล้วก็ เวลาจะเข้าห้องน้ำน่ะเราสังเกตดูทุกวันเนาะ ก็เอามาทำ เราก็ทำปฏิบัติอย่างนั้นนะคะทุกคน ท่านจะได้แบบยังไงล่ะไม่อึเรี่ยราด เพราะว่าท่านไม่พูดแล้วอ่ะ เราก็กะเวลาเนาะจดจำเวลาที่เรา ที่ท่านถ่าย ที่ท่านอึนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยถ่ายเวลาไหนอึเวลาไหน อะไรยังไงเนี่ย ให้จดจำเอาแล้วก็ พาท่านเข้าห้องน้ำซึ่งคุณยายของจุ๊บตอนนี้ยังเดินได้อยู่ค่ะเดินได้แต่ว่าต้องจับ walker ซึ่งมันก็โอเคอยู่ค่ะ เอามา เดี๋ยวดูนางดูให้จุดอันนั้นดีๆนะคะคนสวยนะ เดี๋ยวนางแปรงฟันให้นะถูสบู่ให้นะ ล้างเหงื่อนะคะคนสวยนะ ให้ดูนางทำให้ เนี่ยอย่าดื้อนะดื้อเดี๋ยวไม่ได้ฟังเพลงนะคะ เดี๋ยวนางไม่ร้องเพลงให้ฟังนะ เพลงโปรดนะมีกี่เพลง มีเพลงโปรดกี่เพลงน่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ให้เกาไม่ให้เกา เกาเดี๋ยวเป็นแผล เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เพลงอะไรดีอ่ะ เพลงหลักไม้เลื้อยบอกยายหลักไม้เลื้อยนางก็ร้องไม่จบ ได้ท่อนเดียว ไม่เอาไม่เอาเผลอไม่ได้เลยเผลอจะเกาอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีแผลนะคะทุกคนแต่ว่าความเคยชินน่ะมันก็เลยทำให้คุณยายเขาจะเกาอยู่ตลอด แต่ว่าเราก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าคนแก่คนที่เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ เขาจะลงน้ำหนักมือน้ำหนัก อะไรในตัวเขานี่แรงหนักหมดคือทิ้งน้ำหนักหมดนะคะทุกคน มันก็อาจจะทำให้เกิดแผลได้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีตอนนี้แต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมล่ะ โอเคโอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยว ไปร้องเพลงฟังวันใหม่เนาะ เดี๋ยววันนี้ พอก่อนเนาะ เนาะ เดี๋ยวนางแต่งตัวให้คุณยายสวยๆก่อน ดูดูดู ดู ไหนดูดู เดี๋ยวนางล้างแปรงฟันให้ยายก่อนโอ้ แปรงฟันให้ก่อนนะไม่เอาไม่เอาไหนดูดิไหนดูดิมือข้างไหนน่ะ ไหนดูดิเคาะกันนะเคาะนิ้วกันนะ นี่ เอามาดู จะแปรงฟันก่อนนะคะ ยังมีฟันอยู่นะคะทุกคน97 ปีเนี่ย มี7ซี่ข้างล่างอย่างเดียวค่ะก็ต้องคอยแปรงให้ท่านนะคะเพราะว่าทั้งคืนท่านก็อม ปากอะเนาะมีแบคทีเรียเราก็ต้องแปรงอาจจะสะอาดมั่งไม่สะอาดมั่งแต่ว่า คือสะอาด 100% นะคงจะไม่แล้วแหละเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ร่วมมือกับเราเนาะ เป็นบางวันที่เขาไม่ต่อต้านในการแปรงฟันนะ แต่ว่าก็ได้แปรงให้ทุกวันอยู่ค่ะหมายถึงว่า แปรงทั้งลิ้นด้วยนะคะทุกคน เอาเท่าที่เราทำได้นะคะดีกว่าเราไม่ได้ทำ เพราะว่ามันก็ลำยากอยู่คนสูงวัยขนาดนี้แล้วเนาะ แล้วก็เขาเป็นแบบนี้แล้ว โอเค คนสวย เดี๋ยวนางแต่งตัวให้นะคะเช็ดตัวก่อนนะ จุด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 มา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  มา เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เช็ดตัวไปด้วยร้องฟังเพลงไปด้วยนะ เพลงอะไรดีอะโอ้ยนางร้องไม่จบอะบุพเพสันนิวาสแล้วกันเนาะเพลงที่นางร้องจบเนาะ ไม่งั้นก็เพลงจงรักเนาะ <laughs> ได้อยู่แค่นี้เองค่ะทุกคนคะ มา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  มามานางเช็ดตัวให้ก่อนนะ เอ้ยไม่มีเวลาซ้อมร้องเพลงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว ป้าจุ๊บจะ มาเล่าเรื่อง ของลุงฝรั่งให้ฟังเนาะ ช่วงกลางวันถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเล่าเรื่องลุงฝรั่งที่เป็น คนที่คบหากับป้าจุ๊บเนี่ยแหละที่คบกันอยู่ทุกวันนี้ดูแลกันทุกวันนี้ แกก็ไม่ใช่ ยังไงล่ะแต่ว่าจนก็ไม่จนแต่ว่ารวยก็ไม่รวยนะคะทุกคนเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟังเนาะแกมาหาป้าจุ๊บครั้งแรกมาที่เมืองไทยอ่ะหลังจากที่คบกัน3 ปีอ่ะ แกมีเงินมาจำกัดจำเขี่ยเลยนะคะทุกคน อยู่เกือบ3 เดือนแต่แกอยู่ยังไงแกใช้ชีวิตยังไง ใช้จ่ายประหยัดไหมอะไรยังไงเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เขามีความ รักความ อะไรกับหญิงไทยแล้วเขา ตั้งใจบินมาหาก็ตั้งใจเก็บเงินมาทั้งที่ว่า คือเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปอยู่กับเขาอะนะแต่ว่า พูดคุยกับเขาแล้วมันมีความรู้สึกอบอุ่นเท่านั้นเองค่ะณปัจจุบันนี้เนาะเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่เนาะเดี๋ยวป้าจุ๊บมีเวลาเดี๋ยวจะมานั่งเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันก็เป็น บั้นปลายชีวิตของป้าจุ๊บแล้วเนาะ เราก็50 กว่าแล้วก็อยากจะหาที่แบบทำให้เรา มีความสุขอบอุ่นถึงแม้ว่า อย่างอื่นมันจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้แค่ อยู่ด้วยกันแล้วมัน ไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์อกทุกข์ใจก็พอแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เช็คตัวให้คุณยายค่ะเดี๋ยวนะคะป้าจุ๊บขอให้ได้9 นาทีไหนๆมันก็เลยมาแล้วเนาะ แป๊บเดียวค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะเผื่อว่าบางทีมันจะได้เป็นอุทาหรณ์กับคนอื่นเขาได้เนาะ แล้วทำไมถึงต้องมาทำงานแบบนี้ทำงานตรงนี้มีความสุขมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวป้าจุ๊บจะเล่าให้ฟัง ลาไปก่อนค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ